ผ่าเสริมจมูกมา2รอบ แต่สุดท้ายจมูกเน่า และต้องไปถอดออกหมอจะมาบอกวิธีการแก้ปัญหาให้ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงนะ
หมอซี Doctor Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
ไปผ่าเสริมจมูกมา ตอนนั้นอยากให้มันเป็นยังไงครับ
อยากจะทำเพื่อแบบให้สวยขึ้นกว่าเดิมก็เลยตัดสินใจไปทำตามเพื่อนค่าใช้จ่ายสูง
ใช่ไหมหลายแสนก็สู้
ใช่ก็คิดว่ามันน่าจะดีที่สุดสำหรับเรา
เลือกอย่างดีเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ราวๆปีที่7ค่ะตอนแรกคิดว่าตัวเองเป็นสิวหัวช้างค่ะก็รอไปสักพักก็ไม่ไหวแล้วก็เลยไปถอดที่คลินิกซึ่งหมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านั้นก็คือจมูก
อาจ
ก็จะทะลุ
จะทะลุได้
ใช่เพราะคือ
สุดท้ายต้องรื้อออกหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ถ้าย้อนได้จะไม่ทำ
ช่วยกันเตือนเพื่อนๆนะหมอแนะนำว่าให้เน้นการรักษาที่ไม่มีความเสี่ยงเอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วรู้จักหมอจากไหน
เจอคุณหมอครั้งแรกใน TikTok ค่ะได้เยอะมากเลยค่ะคุณหมอจริงอะเรื่องผิวด้านบนเนี่ยก็เพิ่งรู้จากคุณหมอจริงๆนะคะว่า
ต้องซ่อมใช่ไหม
ใช่ซึ่งเราก็ไปหาหลายทางไม่ว่าจะครีมไม่ว่าจะอะไรทุกอย่างมันเหมือนกับยังไม่ตอบโจทย์
ครีมกระปุกแบรนด์เลยกระปุกหนึ่งนี่เต็มที่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นหมื่นเลยค่ะ
รู้สึกว่าผิวเป็นยังไงเอ่ย
มันยังไม่ตอบโจทย์ในเรื่องความตึงความใช่ความแน่นความตึงของผิวอะค่ะ
ความแน่นความเด้ง
<laughs> ไอครีมนี้หมดไปเยอะมากจริงๆค่ะ
และอันนี้คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ตัวครีมบำรุงเนี่ยมันจะเป็นโมเลกุลที่ใหญ่เกิน500กิโลดอลตันจะไม่สามารถซึมลงไปผ่านชั้นกำพร้าว่างั้นเนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำให้ผิวของเราเนี่ยดีเหมือนอย่างที่หลายคนต้องการการยิงซ่อมผิวชั้นบนเนี่ยนะครับเป็นการซ่อมด้วยคลื่น monopolar RF ให้ผิวของเราเด้งกลับไปเหมือนตอนที่ยังวัยรุ่นนะครับตัว ArBeaute เนี่ยหัวเขาจะกระจายพลังงานเป็นรังผึ้งทำให้คนไข้ไม่เจ็บแล้วพอผิวชั้นบนเด้งเราฉีด Filler เสริมกระดูกหยอดบริเวณกลางแก้มหยอดบริเวณร่องฟันเคี้ยวใต้ตาดีขึ้นร่องแก้มดีขึ้นจมูกโด่งขึ้นนะครับแล้วเห็นอะไรดีขึ้นบ้าง
ดีทั้งหมดเลยค่ะใต้ตาจากลึกๆรู้สึกว่าแบบมันตื้นมันเต็มขึ้นแล้วก็ร่องแก้มก็หายไปเลยผิวมันแบบมันตึงมันเรียบมัน
เป็นไง มันเด้งขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ค่ะมันเด้งเลยค่ะคุณหมอซึ่งว้าวมากเหมือนกัน
โอเค เล่าให้เพื่อนๆความรู้สึกตอนที่ฉีด Filler เสริมกระดูกหน่อย
จะบอกว่าไม่เจ็บเลยค่ะแล้วคุณหมอมือเบามาก
ร่องแก้มนี่เป็นยังไงนะเมื่อกี้ที่บอก
อุ้ยมันตื้นตื้นเลยค่ะตื้นแล้วก็จมูกด้านเนี้ยแบบยกสูง
ใช่ไหม
สวยเลยค่ะ
ดูติดตามหมออยู่เป็นเดือนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดิน
เจอกันจริงๆรู้สึกยังไงบ้าง
จะบอกว่าคุณหมอตัวจริงผิวใสมาก
ขอบคุณมากก็ทุกเครื่องที่ทำให้คนไข้นี่หมอเอามาจับตัวเองก่อนเลย <laughs> ใครอยากดูรูป before after กดแอดไลน์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok หมอแล้วไปบอกแอดมินเลยขอดูรูป before after ทุกรูปที่แอดมินส่งให้เฉพาะเคสคนไข้ที่อนุญาตนะครับถ้าใครคิดว่าไลฟ์หมอวันนี้จะมีประโยชน์ใน TikTok นะหมอขอคนละ1แชร์นะครับ